สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยของข้าวมหัศจรรย์นะคะ วันนี้หัวข้อเรื่องประโยชน์ของข้าวค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูโอมีคำคล้องจองประโยชน์ของข้าวนะคะ ผู้แต่งสุธาทิพย์เมืองสุข เด็กๆท่องพร้อมครูโอเลยนะคะ ข้าวให้คุณค่า คาร์โบไฮเดรต ชาวไทยทั่วเขต กินข้าวทั้งปี ใช้ทำอาหาร ข้าวหวานมากมี เศรษฐกิจไทยดี เพราะมีข้าวเอ่ย อีกครั้งนะคะเด็กๆ ข้าวมีคุณค่า คาร์โบไฮเดรต ชาวไทยทั่วเขต กินข้าวทั้งปี ใช้ทำอาหาร ข้าวหวานมากมี เศรษฐกิจไทยดี เพราะมีข้าวเอ่ย ต่อไปเป็นเพลงมากินข้าวสิ เด็กๆกวักมืออย่างนี้นะคะ อ่ะ สองมือเลยนะ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอ่ำอำ อำอ่ำอำ อร่อยดี อีกครั้งนะคะเด็กๆ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอ่ำอำ อำอ่ำอำ อร่อยดี ไปหัดร้องกันนะคะเด็กๆ ค่ะ ทีนี้มาดูประโยชน์ของข้าวนะคะ ข้าวสามารถนำมาทำอาหารทั้งข้าวหวานได้นะคะเด็กๆ เช่นขนมหรือนำมาแปรรูปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ข้าวจัดว่ามีประโยชน์และมีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างเรามากๆเลยนะคะเด็กๆ การบ้านของเราวันนี้ อ่า ให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอนำเสนอการรับประทานข้าวค่ะ กับอาหารที่เด็กๆนะคะ ชื่นชอบนะคะ เช่น ครูโอกำลังทานข้าวกับต้มจืดนะคะ แล้วก็มันรสชาติอย่างไร เช่น ต้มจืดมีรสชาติอย่างไรคะเด็กๆ อ่ะ ไม่เผ็ด อร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลย เป็นต้นนะคะ แบบนี้ก็ได้ สำหรับวันนี้ต้องสวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ